ธนาคารโลก หรือเรียกว่าธนาคารเพื่อการบูรณะและพัฒนาระหว่างประเทศ วัตถุประสงค์ของการจัดตั้ง เพื่อช่วยเหลือประเทศสมาชิกที่ได้รับความเสียหายจากสงครามโลกครั้งที่สอง โดยให้สมาชิกกู้ยืมไปเพื่อบูรณะ ซ่อมแซม และพัฒนาประเทศ ต่อมาได้ขยายขอบเขตของการบริการออกไป เป็นการสนับสนุนการลงทุนเพื่อการพัฒนา และเพิ่มผลผลิตในประเทศที่กำลังพัฒนา เพื่อยกระดับชีวิตและความเป็นอยู่ของประชาชนในประเทศสมาชิก ตามลักษณะกิจการที่จะลงทุน และตามความจำเป็น และยังช่วยเหลือสมาชิกด้วยการให้บริการด้านความรู้ และคำแนะนำเกี่ยวกับการวางแผนการลงทุนและบริหารการเงิน ประวัติการก่อตั้งนะคะ จากการประชุมของกลุ่มประเทศมหาอำนาจที่เบรตตันวูดส์ รัฐนิวแฮมป์เชียร์ ประเทศสหรัฐอเมริกา เมื่อเดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2487 ในการประชุมครั้งนี้ได้มีการร่างกฎบัตรขึ้นมา2ฉบับ เพื่อจัดตั้งธนาคารระหว่างประเทศเพื่อการบูรณะและพัฒนา และกองทุนการเงินระหว่างประเทศ โดยทั้งสองสถาบันมีการแบ่งความรับผิดชอบกันอย่างชัดเจน กองทุนการเงินระหว่างประเทศจะให้การสนับสนุนทางการเงินระยะสั้น เพื่อช่วยประเทศต่างๆแก้ปัญหาดุลการชำระเงิน ในขณะที่ธนาคารโลกจะให้ทุนสนับสนุนการพัฒนาระยะกลางระยะยาว ในรูปแบบเงินกู้ยืม โครงการพัฒนาที่เน้นเฉพาะเป็นโครงการไป แต่เมื่อเวลาผ่านไปความแตกต่างนี้ก็ลดน้อยลงไป ช่วงที่โลกเกิดวิกฤตการณ์การเงินในช่วงปี พ.ศ. 2513 ถึง พ.ศ. 2523 ธนาคารโลกก็เริ่มปล่อยเงินกู้ระยะสั้น เพื่อการปรับปรุงเชิงโครงสร้าง ประสานกับกองทุนด้วยเช่นกัน องค์กรทั้งสองนี้มีความสัมพันธ์อย่างเป็นทางการกับองค์การสหประชาชาติ ผ่านทางสภาเศรษฐกิจและสังคมแห่งสหประชาชาติ ในฐานะหน่วยงานชำนาญการพิเศษ แต่การตัดสินใจในเรื่องการให้กู้อยู่ในอำนาจการพิจารณาของธนาคารโลกเท่านั้น ธนาคารโลกทำงานร่วมกับหน่วยงานต่างๆขององค์การสหประชาชาติหลายหน่วยงาน เช่น องค์การอนามัยโลก และโครงการพัฒนาของสหประชาชาติ ค่ะ ที่ตั้งของธนาคารโลกนะคะ ได้แก่ 1. สำนักงานใหญ่ ตั้งอยู่ที่วอชิงตันดีซี ประเทศสหรัฐอเมริกา 2. สำนักงานใหญ่สาขานิวยอร์ก ตั้งอยู่ที่นิวยอร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกา 3. สำนักงานใหญ่สาขาปารีส ตั้งอยู่ที่ปารีส ประเทศฝรั่งเศส 4. สำนักงานสาขาประเทศไทย ตั้งอยู่ที่อาคารสยามทาวเวอร์ ถนนพระราม 1 เขตปทุมวัน กรุงเทพสำหรับหัวข้อที่ 2 นะคะ ธนาคารเพื่อการพัฒนาเอเชีย ธนาคารเพื่อการพัฒนาเอเชีย เรียกย่อๆว่า ADB เป็นสถาบันการเงินที่มีจุดมุ่งหมาย เพื่อสนับสนุนระบบเศรษฐกิจ และการพัฒนาของประเทศแถบเอเชียและแปซิฟิก ผ่านการให้เงินกู้และความสนับสนุนด้านเทคนิค ก่อตั้งขึ้นในปี พ.ศ. 2509 โดยความช่วยเหลือของสหประชาชาติ มีประเทศเข้าร่วมก่อตั้ง 32 ประเทศ จนถึงปัจจุบันมีประเทศสมาชิกทั้งสิ้น 67 ประเทศ เป็น 48 ประเทศในภูมิภาค และ 19 ประเทศจากพื้นที่อื่น ธนาคารเพื่อการพัฒนาเอเชียมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่กรุงมะนิลา ประเทศฟิลิปปินส์ ในแต่ละปีได้ให้ความช่วยเหลือด้านเงินกู้ เป็นเงินประมาณ 7,000 ล้านเหรียญสหรัฐ โดยแต่ละโครงการมีมูลค่าประมาณโครงการละ 100 ล้านเหรียญสหรัฐ ใช้เงินทุนจากการลงทุนพันธบัตรในตลาดการเงินต่างๆ หัวข้อที่ 3 ธนาคารเพื่อการชำระหนี้ระหว่างประเทศ หรือ BIS สำหรับความเป็นมาและหน้าที่ของธนาคารเพื่อการชำระหนี้ระหว่างประเทศ เป็นสถาบันการเงินระหว่างประเทศที่จัดตั้งขึ้นตามสนธิสัญญาระหว่างประเทศ เมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม 2473 ซึ่งเป็นช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่ 1 โดยหน้าที่หลักของธนาคารเพื่อการชำระหนี้ระหว่างประเทศในขณะนั้น คือดูแลการจัดการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับค่าปฏิกรณ์สงคราม ซึ่งรวมถึงการรวบรวมเงิน และชำระเงินค่างวด เมื่อหน้าที่ดูแลการจัดการต่างๆ เกี่ยวกับค่าปฏิกรณ์สงครามได้สิ้นสุดลง ธนาคารเพื่อการชำระหนี้ระหว่างประเทศ ได้เปลี่ยนบทบาท โดยทำหน้าที่เป็นธนาคารของธนาคารกลาง และสถาบันการเงินระหว่างประเทศ ส่งเสริมความร่วมมือ และเป็นเวทีการแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นระหว่างธนาคารกลาง และองค์กรระหว่างประเทศที่เกี่ยวข้องทางการเงิน ตลอดจนเป็นศูนย์กลางในการทำวิจัยทางเศรษฐกิจและการเงิน สำนักงานใหญ่ธนาคารเพื่อการชำระหนี้ระหว่างประเทศ ตั้งอยู่ที่เมืองบาเซิล ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ มีสาขา2แห่งคือ ที่เขตบริหารพิเศษฮ่องกง และที่ประเทศเม็กซิโก บทบาทหน้าที่ที่สำคัญของธนาคารเพื่อการชำระหนี้ระหว่างประเทศ ธนาคารเพื่อการชำระหนี้ระหว่างประเทศ เป็นธนาคารสำหรับธนาคารกลาง โดยไม่รับฝากเงินหรือให้บริการกับบุคคลและองค์กรภายนอกโดยทั่วไป ธนาคารเพื่อการชำระหนี้ระหว่างประเทศ มีบทบาทที่สำคัญดังนี้ 2.1 เป็นเวทีในการส่งเสริมความร่วมมือและแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นระหว่างธนาคารกลางและองค์กรระหว่างประเทศที่เกี่ยวข้องทางการเงิน 2.2 เป็นคู่ค้ากับธนาคารกลาง โดยทำธุรกรรมทางการเงินกับธนาคารกลาง และเป็นทรัสตีสำหรับธุรกรรมที่เกี่ยวกับองค์กรการเงินระหว่างประเทศอื่นๆ 2.3 ศูนย์กลางงานวิจัย เศรษฐกิจและการเงิน โครงสร้างองค์กร การตัดสินใจในด้านนโยบายขึ้นอยู่กับผู้บริหาร 3 ระดับที่สำคัญได้แก่ การประชุมระดับผู้ว่าการธนาคารกลางที่เป็นสมาชิกคณะกรรมการบริหาร และผู้บริหาร โดยประเด็นที่ผู้บริหารต้องตัดสินใจจะเกี่ยวกับการดำเนินงานของธนาคาร เช่น การจัดสรรงบประมาณ นโยบายภายใน และการทำธุรกรรมของธนาคารเพื่อการชำระหนี้ระหว่างประเทศ ความสัมพันธ์กับไทย ธนาคารแห่งประเทศไทย หรือธปท.เข้าเป็นสมาชิกและถือหุ้นในธนาคารเพื่อการชำระหนี้ระหว่างประเทศในปีพ.ศ. 2543 โดยถือหุ้นจำนวน 3,000 หุ้น ต่อมาธนาคารเพื่อการชำระหนี้ระหว่างประเทศ ได้ออกระเบียบให้ซื้อคืนหุ้นที่ถือครองโดยเอกชน และเปิดโอกาสให้สมาชิกที่เป็นธนาคารกลางซื้อหุ้นเพิ่มตามสัดส่วนการถือหุ้น ซึ่งธปท.ได้ซื้อหุ้นเพิ่มจำนวน 211 หุ้นในปีพ.ศ. 2548 ทำให้ปัจจุบันธปท.ถือหุ้นจำนวน 3,211 หุ้น คิดเป็น 0.6% ของจำนวนหุ้นทั้งหมด นอกจากนี้ ธนาคารเพื่อการชำระหนี้ระหว่างประเทศ ยังจัดให้มีการประชุมของผู้ชำนาญการในด้านต่างๆ เพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งของระบบการเงิน เช่น ประเด็นทางด้านกฎหมาย การบริหารเงินสำรองทางการ ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ การควบคุมภายใน และความร่วมมือทางด้านเทคนิค นอกจากผู้เข้าร่วมประชุมจากธนาคารกลางแล้ว ธนาคารเพื่อการชำระหนี้ระหว่างประเทศ ยังเชิญผู้บริหารระดับสูง และผู้ชำนาญการจากองค์กรอื่นๆอีกด้วย